สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนพันธุ์แท้ ที่ชอบความระทึกและก็ตื่นเต้นเร้าใจครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจครับ กับภารกิจ กู้แพดูดทรายนะครับ กู้เรือเราเห็นแล้ว เรือสามลำ คราวนี้ กู้แพ นะครับ อยู่กับ DOOSAN ครับ DX 200A กำลังทำทางลงไปเพื่อจะกู้ครับตอนนี้ โอ้ ค่อนข้างที่จะทรหดครับเนื่องจากว่าโซ่ทั้งสองข้างนั้นหย่อน ตึงไม่ได้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ มีคลิปด้วยนะครับตอนกู้ทั้งสองข้างคลิปที่ผ่านมา DOOSAN อยู่ในเขตของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่ในขุดในมูลใน ป่าใน ห้วยหนองคลองบึงจุดไหนไม่รู้เข้ามาลึกมาก ประมาณ5 กิโลได้ เข้ามาในใกล้ๆแม่น้ำมูลแล้วกันนะครับ ในเขตของอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ DOOSAN DX 200วันนี้จะทำการ กู้แพ นอกจาก DOOSAN ครับไม่ได้มีเท่านี้ ไฮไลท์อยู่ที่นี่ครับ KOBELCO HK 140 LC รุ่น 11 ใหม่แกะกล่อง นะครับ เขยใหม่ ของเสียวา จากหมู่บ้านในตำบลกระสัง อำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับ แต่ว่า ตอนที่มาลงนะครับมาลงบ้านนี้ ตามไปไม่ทันครับเสียวาวมาออกงานก่อนแล้ว เพิ่งขุดได้ นิดหน่อยเท่านั้นเองครับ เปื้อน นิ่มมากๆ ตัวใหม่เลยครับสวยงามจริงๆ เขยสตึก เขยใหม่เมืองสตึกครับมาถึงนี่ก็งานแรกครับลุย งานใหญ่เลยครับ กู้แพครับ กู้แพดูดทราย เสียวาจัดเต็ม ยังแล้วครับ ยังเชิง เดินลงมานี่ลุยโคลนลงมาครับ ดูครับแกล้งเขาอีกแล้วครับ <laughs> เสียว่า แกล้งทีมงาน <laughs> เขา ตักน้ำใส่เขาอีก
ไปแล้วนะกี่รอบเนี่ยแล้ว มันไม่มาดูเนี่ยมันของมันดิ แน่นอน
<laughs>
ว่าแนวเอาเรียนดิ
ตอนนี้ทีมงานครับ กำลังลงไปผูกสลิงอยู่
ไอ้พ่อกันพ่อผมจะเอาสูผมมาให้
รายละเอียดนะครับเรายังไม่ลงลึก สำหรับ เขยใหม่เมืองสตึก จัดความมันไปก่อนครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีหลัง เสียว่ายิ้มแป้นเลย วันนี้ มาทำภารกิจคู่กับเจ้า DOOSAN นะครับซึ่งก็เป็น รถประจำอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นการ เปิดบ่อทรายนะครับ น่าจะเป็นการเปิดบ่อทรายแล้วก็ย้ายเครื่องจักรมาลง แต่ว่าเรือดูดนั้นจมน้ำไปก่อน ก็เลยจะทำการกู้ขึ้นครับ อดใจรอสักครู่ครับอยู่ในช่วงผูกสลิง แต่ว่ารถแบคโฮทั้งสองคันนี้พร้อมแล้วนะครับ ดูเหมือนจะเกี่ยวสลิงได้แล้วนะครับ
ตัวนั้นล้มวะ ตัวนั้นล้มแถววะตัวเล็ก
เตรียมตัวครับ เตรียมตัวดึงแล้วครับ โอ้ขาดแล้วครับ <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยขาดแล้ว โอ้โห
เอาโซ่มาไหม โซ่มา โอ้เดี๋ยวยับลงไปดึงใกล้ๆกันโซ่ผมยับลงไปดึงใกล้ๆเลย
เสียว่าบอกผมยังไม่ได้ออกแรงเลยขาดซะแล้ว เสียว่าบอกจะลงไปใกล้ๆครับ เอาจริงหรือ เอาจริงหรือนี่ รถใหม่เปื้อนหมดแล้วครับ เปื้อนไม่เป็นไรเพราะว่าซื้อมาใช้งานเสียวาบอก เอา ลงไปแล้วครับ เฮ้ยลงไปจริงด้วย เฮ้ยเขยใหม่เมืองสตึกทำไมใจถึงขนาดนี้ โอ้โห เขยใหม่เมืองสตึก ใจเด็ดจริงๆ โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว เฮ้ยเอาจริงเหรอ เอาจริงบ่เสียวะ โอ้ลงไปจริงด้วยครับ มันแข็งไหมนั่นน่ะ มันแข็งบ่
แล้วแต่
โอ้ เอาถ้างานนี้สำเร็จได้ใจพี่น้องทั้งอำเภอสตึกเลย โอ้ลุยน้ำเลยครับ
รถซื้อมาใช้กลัวอะไรอ่ะ
<laughs> รถซื้อมาไหนกลัวอะไรนี่ชอบมากเลยคำนี้ ถ้างั้น เดินลงไปยกขึ้นเลยไหมนี่ เสียว่า เดินลงไปยกขึ้นเลยไหม
ว่าจะลงอย่างนั้นแหละแต่เขาไม่ให้ลงไป
<laughs> โอ้นี่ผมใจหายใจคว่ำแล้วนะนี่ โอ้ใจเด็ดจริงๆเลย งานแรกให้ลุยน้ำเลยครับโอ้โห โอ้ยังลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังจะมัดสลิงนะครับ จากส่วนที่มันขาดเมื่อสักครู่นี้
โอ้
ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว กำลังมัดสลิงครับ อดใจรอสักครู่ นี่ถือว่าเป็นเขยใหม่ที่ใจเด็ด กล้าลุยกล้าแลกกล้าได้กล้าเสียเลยครับ เขยใหม่ใจเด็ด จากตำบลกระสังสตึกบุรีรัมย์นะครับ เสี่ยววาของเรา ใจเด็ดจริงๆ เอาละครับเตรียมพร้อมครับ รอบนี้จะเป็นยังไงครับ ป๋าดันออกไปอีกได้บ่ มันออกไปบ่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ดูซานครับโหดจริงๆ เอาแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
โอ้ทุกคนชวนได้ดิ จบวันนั้นด้วยนี่
โอ้ไหลลงแล้วครับซานนี่ โอ้ไม่ใช่ซานนี่ ดูซาน <laughs> ดูซานไหลลงเลยครับ โกไปโก้ก็เช่นเดียวกันเอา ป๋าขยับขึ้นไปก่อนป๋าดูซาน เอาป๋าดึง เอายังปะเอา โอ้ขาดปะ ขาด สลิงขาดอีกแล้วครับ รอบที่สอง เอาโซ่เลยป๋าป่ะนี่ โซ่เขาว่ามาแล้ว นี่ครับที่ถ่ายทำของเราก็อยู่ นั่งอยู่บน <laughs> จุดที่เขา ดูดทราย นะครับบนท่อดูดทรายครับ เดี๋ยวว่ายังไง ตอนนี้ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้วโอ้มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> มาเล่นน้ำมาเล่นกับเราอีกเอา เดี๋ยววะ <laughs> ดูครับ ดูมาเล่นน้ำกับเราอีก แผลจะพังเนี่ยดิ โอ้ ห่วงขาดครับป๋าบอกว่าห่วงขาด โอ้ มาแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวหาที่หลบฝนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาร่มก่อน เดี๋ยวจะกลับขึ้นไปบนฝั่งก่อน ดูเสียวาจะขึ้นได้หรือเปล่าเอา ขึ้นไปแล้วครับ เละเป็นโจ๊กเลย โอ้ ไม่ไหวแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วพายุ เดี๋ยวไปเอาร่มก่อนนะครับไปขยับรถก่อน เดี๋ยวแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ